ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับพี่
เห็นตัดแล้วมันสวย
เห็นคนอื่นตัดเหรอ
ดูดูคนอื่นตัดอะสวย
ก็เลยอยากมา
ก็เลยอยากมา
มามาสวย แล้วมันแล้วมันผิดหวังไหมอะมาตัดกับช่าง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังยังไง
ถูกใจแล้ว
วันนี้ตัดผมทรงอะไรกัน
ทรงบ๊อบทุย
ทรงบ๊อบทุยและเทนิดๆใช่ไหม
จ้า
แล้วมันได้ทุยไหม
ได้ทุยได้ทุย
ก็แนะนำให้พี่ ได volume นะที่บอกแหละถ้าอยากจะให้มันแน่นก็ใส่โฟม ใส่อาหารผมผสมนิดหน่อย
จ้า
นะครับ แล้วก็ไดยกโคนมันถึงจะอยู่นะ
จ้า
เพราะว่าคุณพี่เส้นเล็กแล้วบางบางรีบ
จ้า จ้า
หัวก็แบนด้วย พอตัดมาก็หัวทุย
ถูกใจมากเลย
ครับ แล้วก็อยากจะพูดอะไรอีก หาเสียงอะไรก็ได้
<laughs> เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆมาตัดด้วยมันสวย
ชื่อพี่เลยนะ
มุก
พี่มุก พี่มุกมินบุรีนะ
จ้ามินบุรี
มินบุรี ก็
จ้า
ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า
ที่มินบุรีไม่ได้มีร้านตัดผมเหรอพี่
มี แต่ไม่ถูกใจ
ตัดไปกี่ร้านแล้วอะไม่ถูกใจ
หลายร้านแล้ว
เหรอสั่งเขาว่ายังไงบ้างอะ
มันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
เหรอ
จ้ะ
ที่ที่เมื่อที่ผ่านมาตัดทรงอะไรล่าสุดเนี่ยที่ที่มาตัดกับช่างใหญ่ก่อนช่างใหญ่เนี่ย
ก็บ๊อบเทแหละบ๊อบทุยแหละ
มันก็ได้มาแค่เนี้ย
ได้แค่เนี้ย แต่นี่ถูกใจใจมาก
โอเค ก็ มันไม่ทุยไงเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นเป็นแค่บ๊อบธรรมดาเฉยมันไม่ทุย
อือฮึ
แล้วมันก็ไม่เท
จ้ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมด้านข้างของพี่มันมีน้อยไงถ้าจะถ้าจะตัดให้มันให้มันสั้นขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดือเกินนะพี่
อือฮึ
ให้มีให้มีรากไทรไว้ไว้หน่อยหนึ่ง
จ้ะ
ครับแต่คือข้างซ้ายเนี่ยชัดเจนเลยช่างใหญ่ตัดเป็นเทให้
อันนี้ถูกใจมากถูกใจมาก
สวยๆ เพราะว่าให้เป็นเป็นผสมทรงนะเป็นบ๊อบรีมิกนะพี่
อือฮึ
ก็คือด้านซ้ายเป็นบ๊อบเทด้านขวา ก็เป็นเทเหมือนกันแต่เทนิดๆครับปิดหูนะ
จ้ะ
คือพี่อยากจะทัดหูก็ได้ ทัดหูอย่างเงี้ยคือก็ทัดได้เลย
ได้
มันก็ง่าย ถ้ามีคนถามบอกว่าบ๊อบรีมิกนะ
จ้ะ
เหนือชั้นกว่าบ๊อบทุย บ๊อบเทนะพี่
จ้ะ
นะ
จ้ะ
เทคนิคนี้ก็มาจากสิงคโปร์นะพี่ทรงเนี้ย ผมเรียนมาสองหมื่นนะทรงเนี้ยเอามาตัดให้พี่เนี่ย
จ้ะ
นะ
ถูกใจถูกใจมาก
ใจนะสบายใจ
จ้ะสบายใจ
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทช่างอูแปดร้อยนะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์นะ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะ นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรอง